เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาว Thanyarat Saengpola รหัสนิสิต หกสี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า วันนี้จะพาอาจารย์มาทัวร์เกี่ยวกับในมอนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง ในรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินปี สองห้าหกสี่ นั่นเองนะคะ ดิฉันชอบส่วนนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะแบบได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นี่สามารถอย่างนี้ได้นะคะ แบบเล่นพักผ่อนเวลาเรียนดึกๆได้นะคะ แล้วก็สามารถกินข้าวตรงโต๊ะมาตรงนั้นก็ได้นะคะ ว่าวิวแถวนี้ก็คือดีในมอคือแบบวิวดีทุกที่เลยนะคะ แต่ฉันชอบตรงนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันน่ารัก
ความรู้สึกแรกเริ่มที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันดิฉันตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะเรียนที่นี่นะคะ แต่ตอนแรกว่าจะเรียนแถวบ้าน แต่ว่าแม่มาสอดส่อง แล้วก็แม่หาข้อมูลให้แม่เลยรู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศดี แล้วก็ใกล้บ้านที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันอยู่อุดรธานีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าวิวแบบโอเค ทุกอย่างโอเค เพื่อนๆน่ารักมาก แล้วก็เป็นกันเองมาก แล้วก็ของกินอร่อยมากค่ะ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ เมื่อตัดสินใจเข้ามาเป็น เค ยู แปดสิบเอ็ด แล้วรู้สึกอย่างไรคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แบบอยากทำกิจกรรมอยากเป็นเฟรชชี่หรือว่าอยากประกวดนู่นนี่นั่น แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าโควิดระบาดนะคะ เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออแบบมันไม่มีกิจกรรมมันก็น่าเศร้านะคะ แล้วก็แบบตื่นเต้นที่แบบว่าได้มาเป็น เค ยู ไม่คิดว่าจะแบบติดมหาลัยนี้ หรือว่าไม่คิดว่าจะแบบได้มาเรียนที่เกษตรศาสตร์ด้วยซ้ำ เพราะว่าเป็นมหาลัยที่แบบน่าภาคภูมิใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ